ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกันนะครับ เป็นพิมพ์นิยมครับ พิมพ์นิยม A ครับ ที่ได้ชมนี้เป็นของปลอมเลียนแบบมาครับ ปลอมได้ค่อนข้างสวยและเหมือนครับ เซียนพระต่างๆเนี่ย นำเอาไปเล่นเป็นของแท้กันนะครับ เนื่องจากยังขาดความเข้าใจ ในจุดตำหนิครับ ของปลอมเลียนแบบมากมายด้วยการหลายบล็อกนะครับการเล่นหาเนี่ยจะต้องระมัดระวังอย่างสูงครับ ครับเดี๋ยวมาดูจุดตำหนิกันนะครับ ถ้าเป็นของแท้พิมพ์นิยม A เนี่ย จะต้องมีจุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้นะครับ ครับ จะมีจุดเนื้อเกินเกิดขึ้นบางท่านเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าตาพระอินทร์ครับ ของแท้จะมีจุดตรงนี้ครับ และก็จะมีจุดเนื้อเกินเกิดขึ้นตรงบริเวณนี้ครับ ของแท้ครับ จะมีเนื้อเกินเกิดขึ้นและลงมาหน่อยครับ แต่ของปลอมเนี่ย พระองค์เนี้ยไม่มีครับ สังเกตนะครับ จะมีจุดเดียวครับ จุดเนื้อเกินหรือบางท่านเรียกว่าตาพระอินทร์ครับ พระองค์เนี้ยปลอมได้ค่อนข้างเหมือนและสวยครับ เล่นเป็นของแท้ได้เลยครับ พระองค์เนี้ย ผมเช่ามาที่กรุงเทพครับ ย่านสวนจตุจักรและทางไปย่านสะพานไฟครับ ย่านเนี้ยก็จะมี พระมากมายเนี่ยให้เลือกครับ มีแท้มั่งปลอมมั่งครับ วัดใจกันไปครับ ชอบก็เช่าหากันไปครับในย่าน ด้านหลังสวนจตุจักรและทางเดินไปย่านสะพานไฟครับ ของปลอมเลียนแบบมาได้ค่อนข้างสวยครับ ด้านหลังองค์พระ ของหลวงพ่อเงินครับ เมื่อก่อนตอนที่ได้มาใหม่ๆเนี่ยเนื้อทองเหลืองเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยครับแต่ว่าผมเก็บไว้ ในตู้เก็บพระเนี่ย เกือบ10 ปีเนี่ย ผิวพระนี่เริ่มเปลี่ยนไปครับเริ่มดำ ดูสวยเหมือนของจริงมากครับ เอามาศึกษาแลกเปลี่ยนกันครับความรู้ครับ ด้านหลังองค์พระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินครับ ปลอมไปปลอมมา เหมือนของจริงมากครับ ด้านข้างองค์พระครับ ตามซอกแขน หรือชีวรของพระหลวงพ่อเงินเนี่ยคมและชัดลึกครับ ครับมาดูอีก ด้านครับ ครับด้านข้างของ พระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยม A ครับ เสียนพระโดน พระรูปหล่อองค์นี้กันมาเยอะครับ เสียนพระตีเป็นของแท้ครับสำหรับ พระองค์นี้ครับ ใต้ฐานพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยม A ครับ ครับ มีร่องรอยตะไบครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ